เอาสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้าน เอาคลิปนี้พาเวิงยางน้ำกวนรถไถ เฮ้ยรถไถซิ่งตัวนี้ โอ้ ให้ว่าเดินหอบทั้งรถทั้งคนได้แน่นอน โอ้ย อ้วนออกเป็นก้อนเป็นก้อน เป็นยังไงล่ะ ไหวอยู่บ่เฮา ดากพิษแล้วแอวเลยเว้ย ปวด เสียง มัมเขาเรื่อยเด้ บอกอ้ายบอกแล้วว่าอย่าสิ่งแห้งครับเอ้ยมันเมื่อยเด่นมอมแนวมวนปานใดเด้ว่าจังดอก ถ้าวัยรุ่นกำลังมันครับได้มือละให้ก็ไข่เด้ เนื้อค่าไถเมียไปได้หลายเติบ แบบซิ่งครับ หมอนี่ผมนาซีมาจากดอกวินเพิ่นวินนา ทั้งดากนี่ล่องน้อยจังเป็นนายังนาหกว่าจัก หน่วยบ่ไหวเลยแต่สามหอบเปลี่ยนกันเองว่าหัวหน้าว่า หวนเทิงไถเทิงไห้โอ้ย มันเฮ็ดแนวใดว่า รถรับจ้างเขาบ่อยากว่าใครได้เล็กหน่อยดูครับ เพราะมัน แต่งอยู่เด้ครับแต่งแล้วมันไถหน้าครับมันแต่งเหรียญซื่อๆจังใหญ่มันแต่ง อ้าวเจ้าน้อยมันก็หาหมูไถบ้านหากันไถแข่งกันเด้ รถไถสิแห้งกว่ากัน บอกน้ำสมัยผมเป็นบ่าวสำหน่อยสมัยตะกี้ว่า นั่น นั่น เอา เยียกเอาแลนบานนี่เอ้ย เอาจักรยานมาขี่น้ำก้นรถเข้าเอา เอา เอา อยู่จ้องพ่องต้นนา โอ้ย เลี้ยงมันรถเมื่อยมันคนเมื่อยเด่น คนเมื่อยเหรอ โอ้ยเฮียย่อยเฮียยังสมผมใหญ่ตัวของแลน้ำก้นเนาะ รถไถคนยางน้ำเด้เนี่ยมันรถไถยางน้ำคนเด้ รถไถคนเดินตามตนเขาเอิ้น เสียงทอขี้หูฟงออกไปเลยครับ เศร้าไทยกับเศร้าได้อายผมว่าเมื่อยหลายเด้ใกล้ยุ่มเนื้อหลายเมื่อเอิ้นพ่อใหญ่ ปวดปวดปวดแห้งมัมบานี่เอ้า เอ้ยเอ้ยหูสั้นซ่องล่อง อ๋อที่โทษว่ามันแล่นหนีไม่แสแม่ เอ้าซิ่งเข้าไปเฮา เอ้ยเอ้า ดันทาดันดัน เอาเปลี่ยนมือบานี่มึงก็เก่งบานี่ได้โตใหญ่กว่าเก่าอีกบานี่นี่โตแบก นั่น มาที่เลยเว้ยมันยังสมน้ำสมเนื้อมันแน่ไหมต้องหันหางรถผ้าปีน โอ้เน็กพองเลยบานี่ โอ้มันต้องเฮ็ดห้องเต้ย่างน้ำก้นได้เนี่ย แบบสิ่งสแน็คแจกมากเลยครับ เพิ่นนี่ว่ามีโหลดมีเลดเลยวะ ได้สามหอบต้องเปลี่ยนกันได้เฮายังว่าเมื่อย เสียงทอไหมเล่าใจดีขนาดวะ โอ้ขาจนปั่น อ้อโถ ต้องมาสิ่งด้วย ฐานสองกาดอกบัวเด่น ไปครับบังกันหน่อย โอ้สาดดีครับก่อนกี่ไทยห้วยฝนสิมาอีกแล้วเว้ย เออทางมัน เริ่มหาอึดเด้วัยรุ่นก็บ่ค่อยอยากไถในคู่มือ อ้าวรอบที่สอง เพิ่นนี่ เอ้ยน่าขี้ตมมาคักเนาะ บ้า เบือนดีเว้ย <laughs> ว้ายจะสิได้ให้หนึ่งก็บอกโขเด้อนี่ เพื่อสิมาหอบหนึ่งเงึดเจ้าของสมัยตะกี้คือไทยแล้ววะ หน้าเบิดทงเบิดหน้า คือคู่มือนี่ให้ไปไถยานบ่ได้เพราะไรอยู่เว้ย ต่อให้ส่องบ่ดัง